เรียบร้อยครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว อุ่น โอ้ย หลุดครับผม เจอเงี่ยงพับเข้าไป สุดสายแล้วครับ สุดสายแล้ว หึ เฮ้ย สั่น หลุดวะ โอ้ย เข้าป่าปะครับ แต่ว่าหลุดนะ โอ้ย เห็นบ่นี่ไหม โอ้ยครับ เงี่ยงพับ น่าเสียวอยู่นะครับ เงี่ยงพับนี่ ถือคักปะนี่ เรียบร้อยครับผม ตัวแรก คือตัวเบาสิ เป็นเบาสิ หลุดวะ เว้ย ให้สิว่าหลุดเท่าไหร่ หลุดอีหลี โอ้ หลุด บ่หลุดครับ บ่หลุด บ่หลุด มันเข้ามาฟัง แล่นมาฟังครับผม มันแล่นวน เข้าฟังไว้ครับผม แล้วมันสิเข้าต่อไหมครับ เข้าเคลียร์ไหม เรียบร้อยครับผม เงี่ยงพับครับผม เจอเงี่ยงพับเข้าไป บ่มีหลุดครับผม เป็นไงครับ พูดนะ บิ๊กไซส์ครับผม เจอเงี่ยงพับ บ่มีพลาด ทะลุครับผม เงี่ยงพับ ดีดลงไป แต้มแรกครับผม เอ้ย ครับ แจ๋วครับผม แต้มแรกครับ ยิงทะลุเงี่ยงเลย แป๊บนึงครับผม ยิงทะลุเงี่ยงครับผม ใช่ครับ ประมาณโลกว่าผม ยิงซื่อหนาครับผม ยิงซื่อหนานี่ครับ บ่ได้ถ่ายตอนยิงครับผม พอยิงปั๊บค่อยเปิดกล้องปั๊บเลย เสียบทะลุครับผม เงี่ยงพับ เอาอยู่ครับ จั่งใดก็เอาอยู่ครับผม สุดยอด แจ๋ว ผ่านครับผม เงี่ยงพับผ่าน ครับผม ลืมเอาเสียกมาล่ามครับผม นะครับ ตกไงครับ ลืมเอาเสียกมาล่ามครับผม เลี้ยงออกบ้าน อ้าย ทะลุครับ ครับ ทะลุเงี่ยง ครับ เงี่ยงมัน ทะลุเลย ยิงไล่ขางครับเมื่อกี้นี่ แจ๋ว ติดตามอีกครับผม ติดตามกันต่อไปครับ